อุ้ยเจอสาวน่ารักมากเลยสัมภาษณ์ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังจะกิน
เหรออุ้ยขอขอนั่งด้วยได้ไหม
กินยำ ได้ค่ะ
ว้าวกินอะไรครับเนี่ย
เออผ้ากุ้งค่ะ
โอ้โหผ้ากุ้งทำไมแบบว่าใหญ่มากเลยครับ <laughs> ผ้ากุ้งใหญ่มากเลยอะ เนี่ย ท่านผู้ชมผ้ากุ้งใหญ่มากเลย อืมผ้ากุ้งขาวมาก โอ้นี่อุ้ย ขอขอถามหน่อยขอถามหน่อย มานั่งร้านชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
เอ่อข้าวต้มไทยนำค่ะ
ข้าวต้มเออหนูชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อมะนาว
อ๋อน้องมะนาว น้องมะนาวมาทานบ่อยไหมเนี่ย
บ่อยค่ะ
อะไรน่าทานเนี่ยอันนี้เหรอแนะนำอันนี้เหรอ
อันนี้อันนี้ผ้ากุ้งค่ะ
ผักกุ้งเหรอ
ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะอืม ไหนลองลองกินดูดิไม่ไม่ต้องกินดีกว่าอาย
เขินเขิน
เขิน น่ารักแบบนี้ ถามตรงๆถามตรงตอบตรงได้ไหมเล่นเกมถามตรงตอบตรงได้ไหม
ได้ค่ะ
น่ารักแบบนี้มีแฟนยัง
ยังค่ะ
ยังเหรออุ้ยเอาแล้วเยี่ยมหมู
อืม
มีแล้ว มีคำถามที่สอง ทำไมน่ารักขนาดนี้ ทำไมน่ารักอ่ะ <laughs> ตอบมาตอบแล้วทำไมน่ารักขนาดนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เหรอแล้ว แล้วแล้วน่ารักแบบเนี้ยสเปคสเปคแฟนเราเป็นไงบ้างเนี่ย
อายุเยอะ
อ่าเอาแล้ว อายุเยอะเขาทานขี้หมูแล้วเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> ทำไมต้องอายุเยอะ
ก็ดูอบอุ่นดีค่ะ
เหรอเป็นผู้ใหญ่เหรอ
ใช่
ไม่ชอบเด็กๆเนี่ย
ไม่ชอบ
ชอบเยอะๆเลยสเปคผู้ชายเป็นไงบ้างอายุเยอะแล้วก็อบอุ่น
ใช่ค่ะ
อืมดูแลเราดูแลเรา
ใช่
อืมทำไมน่ารักอย่างเงี้ยคุยไปคุยมาเนี่ยมองแต่ภาพกุ้งอย่างเดียวเลยท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> ภาพกุ้งใหญ่มาก <laughs> อ่าแล้วแล้วตอนนี้หนูอยู่ที่ไหน
อยู่บ้านโป่งค่ะ
บ้านโป่ง
ลาดลี
เอาอี ผมเป็นคนบ้านโป่งเหรอเราพูดบ้านโป่งให้ฟังหน่อย
คนอุบลแต่ว่ามาอยู่ที่นี่
อ๋อ คนอุบลแหมเรานึกว่าคนบ้านโป่งเอ้ยคนอุบลทำไมน่ารักเงี้ย
กินปลาร้า
เบา กินมะลาแล้ว <laughs> เบาอีสานได้บ่
<laughs> เว้าบ่ได้
เบาบ่ได้เออได้จักหน่อย เออ แล้วแล้วแล้วมาอยู่นี่เหรอ มาอยู่นี่นานยัง
น่าจะประมาณเกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้วโอ
ใช่
้ อิจฉาแฟนนะเนี่ยแต่แต่ใครใครได้เป็นแฟนมะนาวเนี่ย
อืม
อืมเฮียหมูเริ่มอิจฉาแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่หมูก็เข้าเขาอยู่นะ อายุเยอะ <laughs> เออโอเคไม่ไม่รบกวนน้องนะให้น้องทานข้าวนะแล้วก็แบบหนึ่งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะให้น้อง ทานนะฮะเดี๋ยวเราจะ อ่าปล่อยน้องนะแต่ตอนนี้ที่ที่ผมเห็นคือไหนภาพกุ้งไหนใหญ่สุดเลย <laughs> ภาพกุ้งใหญ่มากท่านผู้ชมโอเคขอบคุณนะครับ